เราจะมาเรียนรู้การทำงานของนักสัตวบาล ซึ่งสัตวบาล1คนเนี่ยจะดูแลพนักงานในเล้าเนี่ย 3-4 คนด้วยกันทางสัตวบาลเองเนี่ยจะไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะตัดสินใจได้เลยโดยตรง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่นะคะ ดิฉันนะคะ หมอนิ้งนะคะ นักสัตวบาลนะคะ ประจำบริษัท Kingeggs ประเทศไทยจำกัดค่ะ วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะว่าพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่หายไปไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถูกหมอนิ้งยึดช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การทำงานของนักสัตวบาลประจำบริษัทนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมีนักสัตวบาลคนใหม่มือใหม่มาฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมัครตำแหน่งอะไรมานะคะ
สัตวบาลครับ
รู้หรือไม่คะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ที่เรียนมาก็พอรู้อยู่บ้างแหละครับ
วันนี้นะคะจะพาไปเริ่มต้นบททดสอบกันกับหน้าที่สัตวบาลนะคะ เตรียมความพร้อมมาแค่ไหนคะ
100%ครับ
100% แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อย่าทำให้ผิดหวังนะคะ เพราะว่าบริษัทจ้างคุณมาแล้วคุณต้องทำให้เต็มที่นะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยช่วงเช้านะคะ ต้องบอกว่าหน้าที่สัตวบาลเนี่ยมันค่อนข้างครอบคลุมในรั้วฟาร์มแล้วก็นอกรั้วฟาร์มเลยนะคะ สัตวบาลนะคะ หน้าที่ตอนเช้าเลยจะต้องตื่นเช้านิดนึงตื่นเช้าไหวไหมคะถามก่อน
พอได้ครับ
พอได้นะคะ สัตวบาลเนี่ยจะต้องตื่นตั้งแต่ 7 โมงเช้าจริงๆแล้วเนี่ยคืออาจจะต้องตื่นก่อนนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าไก่เราเนี่ยกินอาหารตั้งแต่ตอนตี 5สัตวบาลอาจจะต้องมีไปดูไก่ด้วยในช่วงเช้านะคะ ช่วงที่เล้าไก่เปิดไฟเปิดนะคะ ในครั้งแรก แต่ว่าเอาเป็นงาน routine ก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นงาน routine เนี่ยก็คือ 7:30 นะคะ ให้สัตวบาลเนี่ยมาที่ออฟฟิศก่อนมาที่ออฟฟิศเพื่อที่จะมาประชุมกับพนักงานนะคะ พนักงานของเรานะคะก็จะมีเป็นหัวหน้างานนะคะ1คน แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพนักงานเล้าเลี้ยงนะคะ ซึ่งสัตวบาล1คนเนี่ยจะดูแลพนักงานในเล้าเนี่ย 3-4 คนด้วยกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของเล้าไก่นะคะ ก็คือถ้าเล้าไก่เล็กหน่อย 50,000 ตัว ก็จะมีพนักงานเล้าเนี่ย2คน แต่ถ้าพนักงานเล้าไก่ที่ขนาดใหญ่หน่อย 100,000 ตัว ก็จะมีพนักงานเล้าเลี้ยงถึง 4 คนด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานของเรา ซึ่งเช้ามาเราก็จะมีการประชุมกันในทุกๆเช้านะคะ เป็นการเข้าใจในเนื้องาน รับทราบถึงปัญหาของงานว่างานในแต่ละวันนั้นนะที่เขาไปทำกันมาค่ะ เจอปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ ก็อันนี้เราจะรู้จักกับทางหัวหน้างานคนใหม่นะคะ นี่นะคะ หัวหน้างานคนใหม่ของเรานะคะ
สวัสดีครับ
พนักงานเล้าเรานะคะ มีทั้งคนที่มีประสบการณ์มาบ้างแล้ว แล้วก็มีคนที่เป็นมือใหม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อม คือไม่ว่าคุณอาจจะมีประสบการณ์มาแล้ว หรือว่ายังไม่เคยมีเลยอะค่ะ ก็จะต้องมาเริ่มเรียนรู้ใหม่ด้วยกัน เราจะใช้เวลาตรงนี้เนี่ยโดยประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาที ในการที่เราจะมีการประชุมพนักงานนะคะในช่วงเช้าเพื่อรับทราบปัญหา แล้วเราก็จะมีการจ่ายงานให้กับพนักงานนะคะอย่างเช่นวันนี้เราจะมีการตรวจเล้าไก่ ก็คือมีการตรวจความสะอาดในเล้า พนักงานเนี่ยก็จะต้องรับทราบว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง มีการล้างถาดไข่มีการเป่าฝุ่นในกรงไก่นะคะ การแซะขี้ไก่แบบนี้ค่ะ จะเป็นหน้าที่ของทางคนเล้านะคะ เขาก็จะต้องไปปฏิบัติแล้วหน้าที่ของสัตวบาลมีหน้าที่ในการตรวจสอบงานที่พนักงานทำนั่นเองว่าได้คะแนนกันเท่าไหร่ทำสะอาดไหมทำถูกต้องครบทุกข้อไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสัตวบาลของเราวันนี้เดี๋ยวน้อยเนาะก็จะมีไปแซะขี้ไก่ ก็คือแซะท้ายเล้าของเราก็จะเป็นของประจำแถว 1 กับแถว 2 นะคะ แล้วก็ของมนเนาะก็จะเป็นเราต้องไปเคลียร์ของแถว 3 กับแถว 4 แล้วก็ของพนักงานใหม่อยู่แล้ว 5 ก็เดี๋ยวไปทำงานของตัวเองนะคะ รับผิดชอบของตัวเองโอเคค่ะ ปิดประชุมเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะต่อเนื่องเลยนะคะ จากที่เราได้มีการประชุมกับพนักงานปฏิบัติการไปแล้วนะคะ หน้าที่ของสัตวบาลต่อไปเลยเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ในการจัดยาให้กับไก่ในเล้าของเรานะคะ ก็คือเราจะดูจากไก่เนี้ยต้องการอะไร ดูได้จากบางเล้าเนี่ยมีสุขภาพที่เหมือนมีเสียงจามออกมา คือไก่ดูทรงแล้วป่วยๆเนี่ยเราก็จะให้ยาเป็นยาปฏิชีวนะ ส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการปรึกษากับทางสัตวแพทย์คุมฟาร์มของเราก่อน ซึ่งทางสัตวบาลเองเนี่ยจะไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะตัดสินใจได้เลยโดยตรง ก็คือจะต้องผ่านการขออนุญาตหรือว่าปรึกษากับทางสัตวแพทย์คุมฟาร์ม หรือว่านักวิชาการที่เขาดูแลเราอยู่ ซึ่งเราก็จะมีหลากหลายบริษัทมากที่ดูแลเราอยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยเราสามารถถามเขาได้เลย 2-3 บริษัท เพื่อที่เอามาประกอบในการตัดสินใจ ว่าเราควรจะตัดยาชนิดไหนให้กับไก่ของเราดี ที่บอกว่าคนภายนอกนะคะ ไม่ว่าเขาเนี่ยจะมีความรู้มากแค่ไหน แต่เขาไม่ได้อยู่ในหน้างานกับเรา เขาอาจจะไม่ได้บอกแบบชัดๆได้เลยว่าให้ยาตัวนี้ได้เลย ให้ตัวนี้ได้เลย ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเอามาพิจารณาเอามาวิเคราะห์ก่อนที่จะทำการตัดสินใจ ซึ่งแน่นอนว่าเราใช้บริการเขาเยอะ เราใช้บริการทั้งเรื่องของอาหารสำเร็จรูป แล้วก็ใช้บริการทั้งเรื่องยาวิตามินต่างๆเนี่ยเราก็ซื้อหลากหลาย เพราะฉะนั้นในบริษัทต่างๆเนี่ยเขามีทีมสัตวแพทย์ทีมนักวิชาการให้เราเลือกปรึกษาหลายท่านมาก เราสามารถปรึกษาเขาได้แบบตัวต่อตัวได้เลย
แล้วโดยปกติเนี่ยก่อนที่เราจะปรึกษาทางบุคคลภายนอกหรือสัตวแพทย์เนี่ยเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างอะ
เขาจะต้องถามเราว่าไก่ของเรานั้นน่ะมีอาการเป็นยังไง เราก็จะต้องบอกเขาให้ชัดได้ว่าไก่ของเรานั้นน่ะมันมีเสียงหวัด มันมีขี้เหลวนะ หรือว่ามันมีถ่ายออกมาแล้วมันเป็นเลือดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ชัดๆ หรือถ้าลึกไปกว่านั้น เราได้ทำการผ่าซากในเบื้องต้น แล้วเราส่งภาพประกอบให้เขาดูว่าเนี่ยมันมีรอยโรคเป็นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เอาไปประกอบ เขาก็จะแนะนำเราได้ถูกว่าเฮ้ยเจอแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโรคนี้อยู่ หรือว่าไก่นั้นมีความบกพร่องด้านนี้อยู่
แล้วพวกข้อมูลอัตราการกินเปอร์เซ็นต์ไข่ แล้วก็ตัวน้ำที่ไก่กินแล้วก็อายุไก่พวกนี้เราสามารถเอาให้ข้อมูลกับทางผู้ที่ให้คำปรึกษาเราได้ไหมครับ
แน่นอนว่าเขาต้องถาม เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องรู้ด้วยไงว่าไก่นั้นน่ะอายุเท่าไหร่ กินเป็นยังไง กินอาหารลดไหม กินน้ำลดไหม คือมันเป็นข้อมูลประกอบวิเคราะห์แล้วก็ช่วยเราได้ หรือว่าจะมีบางท่านเนี่ยบางทีเราปรึกษาเขาเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาหาเราเลย ขอไปดูในเล้าด้วยเลยว่าเอ๊ะมันผิดปกติยังไงนะหรือว่ามันมีอาการอันไหนที่เขาอยากเห็นด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกัน เราก็ดูเป็นเคสไป ถ้าตอนนั้นเนี่ยเราเจอปัญหาหนักโดยที่เราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ เราก็สามารถให้เขาเข้ามาให้คำปรึกษาเราแบบตัวต่อตัวที่ฟาร์มได้ เดี๋ยวจะพานักสัตวบาลคนใหม่นะคะ ไปดูที่ให้ยาไก่นะคะ ไปจัดเตรียมยากันดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นยาตัวอย่างนะคะ ที่เรามีการให้กับไก่ของเรานะคะ ก็คือเป็นแคลเซียมน้ำแล้วก็มีพวกบำรุงตับเลยหลักๆเลยที่เราใช้อยู่นั่นเอง คือสัตวบาลมีหน้าที่ในการแพนยาประจำสัปดาห์ เราต้องประเมินว่าไก่ของเราอะสุขภาพเป็นยังไง ถ้าสุขภาพโดยรวมปกติดี เราก็อาจจะให้เสริมแค่เป็นพวกวิตามินบำรุงต่างๆ ก็ไม่ต้องไปให้ยาใดๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องผ่านการปรึกษากับสัตวแพทย์ เพราะตรงนี้เนี่ยสัตวบาลเนี่ยสามารถตัดสินใจให้ได้เลย อย่างสัปดาห์หนึ่งเรานี่มีไก่ 50,000 ตัว อิงจากว่าไก่นั้นกินน้ำปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราจะให้ยาเนี่ยหรือให้วิตามินสารเสริมเนี่ยกี่ชั่วโมงใน 1 วัน แสงไฟของเราเนี่ยใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง แต่ว่าเราเปิดไฟให้ไก่เนี่ยแค่ 14 ชั่วโมงถึง 15 ชั่วโมง แต่เราจะให้วิตามินนั้นอ่ะมันหมดแค่ประมาณ 2 ชั่วโมง ไม่เกินนี้ เนื่องจากว่าถ้าเราให้นานเกินไปไอ้วิตามินเนี่ยมันไปอยู่ในค้างท่อนานๆเนี่ยมันเกิดพวกคราบไบโอฟิล์มทำให้ท่อเราอ่ะตันง่าย แล้วก็เวลาไก่กินเข้าไปเนี่ยคือไก่มันก็จิกกินน้ำไม่ออกอีก แล้วก็ทำให้ไก่นั้นอดน้ำเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ผลผลิตไข่นั้นอ่ะมันลดลง ต้องมีการฝัดท่อเคลียร์ท่อก่อน คือเคลียร์ยาเก่าออกให้หมดให้มันเป็นน้ำใหม่นั่นเอง ก็คือตัวเนี้ยสำคัญมากสัตวบาลต้องคอยไปเช็คตรงนี้ และอย่างย้อนกลับมาในเรื่องของการคำนวณ อย่างวิตามินสารเสริมเนี่ยก็ต้องดูว่าฉลากเขาอะแนะนำอัตราการใช้อยู่ที่เท่าไหร่เขาอาจจะแนะนำอยู่ที่ 1 ลิตรต่อน้ำ 1,000 มิลลิลิตร ยาที่เราให้ไก่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะไปคำนวณว่าโหให้กินไปเลยทั้งวันอย่างที่บอกว่าถ้าให้กินทั้งวันนะวันหนึ่ง10 ลิตร 20 ลิตรไม่พอ แล้วยาขวดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ ดังนั้นเราให้กินแค่ 2 ชั่วโมงพอ เพราะว่าให้เขากินน้ำเปล่าบ้าง ก็เพื่อลดต้นทุนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือไก่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปกินวิตามินแบบตลอดเวลาขนาดนั้น อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นการแพนขี้ไก่ นอกจากนี้เนี่ยคือไก่เนี่ยพอมันกินแล้วมันขี้เนี่ยคือขี้ไก่มันต้องออกทุกวัน คือเราจะไม่เก็บขี้เอาไว้ในเล้า เนื่องจากว่าขี้ไก่นั้นนะมันมีแก๊สแอมโมเนีย ถ้าเราทิ้งเอาไว้นานๆ แก๊สก็คือขึ้นเต็มเล้า มีปัญหาอีกทำให้ไก่นั้นนะสุขภาพไม่ดี ดังนั้นเนี่ยขี้ไก่ต้องออกทุกวัน หน้าที่ของสัตวบาลก็คือจะต้องมีการแพนรถลูกค้าให้เข้ามารับขี้ไก่ ก็จะเป็นลูกค้ารถกระบะรถ6ล้อรถ10ล้อแล้วแต่เลย ทีนี้เราก็ต้องมาแพนว่าจะให้ลูกค้าเจ้านี้เข้าวันไหนวันไหน พอแพนเสร็จก็จะมีการขายแจกตั๋ว คือเราจะใช้เป็นระบบตั๋วเพื่อที่ให้จัดการง่ายๆ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่าง การ plan ตั๋ว คิวขี้ไก่ให้กับลูกค้าแล้วก็ดูตัวอย่างตั๋วของลูกค้าค่ะอีกหนึ่งหน้าที่ของสัตวบาลเลยนะคะก็คือการจัดคิวตั๋วขี้ไก่ให้กับลูกค้าค่ะก็คือเราจะมีการ plan เป็นประจำสัปดาห์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยที่เราจะมีการลงคิวขี้ไก่ให้กับลูกค้าของเราเราจะลงไว้เลยอย่างเล้าเล็กเล้า 50,000 ตัวก็คือเราต้องการรถกระบะเข้าได้อยู่แค่2คันแล้วแต่ถ้าเป็นเล้า 100,000 ตัวเราต้องการรถกระบะ4คันหรือ6ล้อเข้าได้1คันกระบะ1คัน10ล้อใหญ่เนี่ยเล้าเดียวจบเลย 100,000 ตัวแบบเก็บหมดทีนี้เวลาเรา plan ก็คือลูกค้าเขาจะติดต่อมาทางไลน์ก่อนทีนี้เราก็จะลงล็อกให้เลยถ้าคนไหนที่จองก่อนก็จะมีสิทธิ์ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการจ่ายเงินโอนชำระเข้าบัญชีบริษัทหลังจากที่ดูหลักฐานเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาลงชื่อในตารางแล้วก็ติ๊กไว้ว่าลูกค้าเจ้านี้เนี่ยทำการจ่ายแล้วจองแล้วก็จ่ายเรียบร้อยพอขั้นตอนเนี่ยคือลูกค้าเขาจะเดินทางมาเนาะเขาก็จะไปติดต่อที่ป้อมก่อนว่าเขามารับขี้ไก่แล้วนะเราก็จะมีการเขียนตั๋วให้กับเขาเขียนตั๋วก็คืออันนี้คือเป็นตัวอย่างตั๋วของลูกค้าที่เข้ามารับเขียนชื่อวันที่เล้าไก่แล้วก็ทะเบียนรถเราก็ยื่นให้กับทางลูกค้าที่เขาเข้ามารับหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าที่เขาเข้ามารับเนี่ยเขาจะเอาตั๋วเนี้ยไปยื่นให้กับคนเล้าแล้วพอคนเล้าได้รับตั๋วคนเล้ามีการเช็คว่าถูกต้องตรงตามที่ในตั๋วนี้หลังจากนั้นตอนเย็นทางพนักงานเล้าเลี้ยงเนี่ยเขาจะต้องเอาตั๋วเนี้ยกลับมาส่งที่ออฟฟิศดังเดิมก็คือเขาจะต้องมาเอามาเสียบตามเล้าแล้วก็ตามวันของเขา มันก็จะตรวจสอบได้ตรวจสอบง่ายแล้วก็ถูกต้องด้วยก็เป็นหน้าที่ของสัตวบาลที่จะต้องดูแลในส่วนนี้ด้วยเดี๋ยวจากนี้นะคะจะพาสัตวบาลคนใหม่นะคะไปดูงานที่เราเลี้ยงนะคะเพราะว่าตรงระบบออฟฟิศเนี่ยครบแล้วแล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะไปลุยงานตรงหน้างานกันค่ะว่าที่เล้าไก่เนี่ยนักสัตวบาลเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างหลังจากที่เสร็จสรรพจากออฟฟิศแล้วเนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่เล้าไก่แล้วนะคะพอมาถึงเล้าไก่เนี่ยหน้าที่หลักเลยของสัตวบาลสัตวบาลจะต้องมีอุปกรณ์1ชิ้นก็คือนี่นะคะก็คือเป็นตัววัดแรงลมความชื้นแล้วก็วัดอุณหภูมิหลักๆเลยที่เราจะต้องวัดเลยทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน9จุดก็คือจุดหัวเล้ากลางเล้าแล้วก็ท้ายเล้าแล้วเราค่อยมาดูค่าเฉลี่ยว่าในเล้าของเราเนี่ยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มีแรงลมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน หลังจากนั้นนะพอเราวัดเรื่องของแรงลมอุณหภูมิความชื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะทีนี้งานต่อไปของเราของสัตวบาลเนี่ยก็จะต้องเป็นการไปตรวจงานของพนักงานปฏิบัติการคนเล้าเลี้ยงนั่นเองเราจะมี checklist นะคะตามรายการที่เราทำเอาไว้ปัจจุบันนี้จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ46รายการก็คือเป็นแบ่งเป็นข้อข้อจุดตรวจเพื่อที่ให้สัตวบาลมือใหม่เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายเพราะว่าบางทีเนี่ยสัตวบาลมาทำงานเนี่ยอาจจะงงและให้ไปตรวจอะไรเล้าออกจะใหญ่มองก็ไม่ออกว่าจะต้องไปดูตรงจุดไหน ก็เป็นแยกเป็นข้อๆมามีทั้งหมด 46 รายการ ไปตรวจว่าความสะอาดของในแต่ละจุดนั้นน่ะมันสะอาดแล้วหรือยัง มันไม่สะอาดกี่จุด แล้วเราก็มีการหักคะแนนตามข้อนั้นๆ อันนี้ก็จะง่ายต่อการทำงานของสัตวบาล สัตวบาลก็จะไม่งง แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาเป็นถึงข้อจุดตรวจนี้เนี่ย สัตวบาลจะต้องรู้ก่อนว่างานในรายวันของแต่ละวันเนี่ยคนเราเขาต้องทำอะไรกันบ้าง แล้วถึงจะทำการตรวจตามข้อตรวจนั้นได้สัตวบาลมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องหาเทคนิคหาวิธีการที่จะทำให้คนเราเขาทำงานตามแบบแผน บางทีคนเราด้วยความที่ว่าเขาอยู่แบบเคยชินเขาก็อาจจะทำไปโดยที่แบบตามความเข้าใจของเขาเหมือนกวาดก็คือกวาดไปเรื่อยๆกวาดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือทำไปแบบไม่มีแบบแผนหรือว่าไม่มีวิธีการที่มันเสร็จเร็วแล้วก็สะอาดด้วย สัตวบาลมีหน้าที่ในการหาไอเดียหาสิ่งที่ใหม่ๆที่ว่าทำยังไงให้คนเราเขาทำแล้วนำไปปฏิบัติแล้วมันเสร็จเร็วขึ้นได้ประสิทธิภาพมากขึ้นสะอาดมากขึ้น อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสัตวบาล ก็เดี๋ยวจะให้นักสัตวบาลมือใหม่นะคะ ไปตรวจงานตามข้อกำหนดนี้ได้เลย ว่าคนเราเนี่ยเขาผิดข้อไหนบ้าง แล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างค่ะ ไปตรวจได้เลยค่ะ สัตวบาลวัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ได้ทีเอาใหญ่นะ ก็รู้สึกว่างานละเอียดมากเหนื่อยมากนะฮะแล้วมันเยอะแยะไปหมดครอบคลุมทุกอย่างก็รู้สึกทึ่งในการทำงานของสัตวบาลที่นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องไก่ไข่และไข่ไก่นะครับก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับถ้าข้อไหนที่ผมสามารถตอบได้ผมจะรีบเอามาตอบมาให้นะฮะส่วนข้อไหนที่ผมตอบไม่ได้เนี่ยผมจะไปหามาแล้วก็มาตอบให้ในภายหลังนะครับแล้วก็นี่ก็คือฝากช่องไว้ด้วยนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ช่องราชาไข่ไก่นะครับสำหรับเรื่องไข่ไก่ต้องราชาไข่ไก่นะครับวันนี้สวัสดีครับ